อ่าวันนี้เราจะมาสอนวิธีใช้ตู้เกาหลี YES ศูนย์สองศูนย์นะครับ อันดับแรกนะครับ รหัสของโรงงานที่โรงงานให้มาจะมีสองตัวนะครับ ก็คือ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก นี่เปิดออกนะครับ ส่วนรหัสตัวที่สองนะครับ ก็จะเป็น ตัวกดสตาร์ทแล้วก็กด ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ อันนี้คือรหัสตัวที่สองนะครับ ถ้าเราจะเปลี่ยนรหัสนะครับ เราก็กดตรงนี้นะครับ จะมีปุ่มให้เปลี่ยนรหัสเราก็กดเลย ปึ๊บ มันจะขึ้นคำว่าโค้ดแล้วก็ยูทแล้วก็ใส่เลขหนึ่งไป เราจะเปลี่ยนรหัสอันแรกนะครับ เราก็ใส่เลขหนึ่งไป ปึ๊บ สมมติเราจะเปลี่ยนเป็นเลข เป็นเลขหนึ่งก็เปลี่ยนไปเลยใส่ไปเลยครับหนึ่งห้าหกตัวนะครับผม เราใส่อีกรอบนึงนะครับ โอเคครับ อ่า ลองเปิด ลองเปิดดูนะครับ ว่าเปิดออกไหม โอเคนะครับ เปิดออกมา ส่วนเราถ้าเราจะเปลี่ยนรหัสที่สองนะครับ เราก็ใส่กดตรงนี้เลยนะครับ ผมกดไปที่เดิมปึ๊บ มันจะขึ้นคำว่าโค้ดแล้วก็ยูทแล้วเราก็ใส่เลขสองลงไปนะครับ อ่ายูทที่สองนะครับ เราก็เปลี่ยนไปเลย เราจะเปลี่ยนสมมุติเราเปลี่ยนเป็นห้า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 หกตัวนะครับ ผมแล้วก็กดไปใส่อีกรอบนึงนะครับ นี่ครับ เปลี่ยนไปเลย อ่าเราก็ลองดูนะครับ ว่าเปิดออกไหม อ่าเห็นไหมครับเปิดออกนะครับผม มันเปิดออกได้ทั้งสองตัวเลยนะครับ ตัวแรกก็เปิดได้นะครับผม อืม ส่วน อะลามนะครับ อันนี้คือที่ กันนิรภัยนะครับผม เราก็จะเปิดสวิตช์ตรงนี้นะครับ อ่า มันก็จะมีไฟขึ้นนะครับ ถ้าเราเวลาเราปิดตู้ไปไฟมันก็จะดับไปเลยนะครับ อย่า ถ้าโดนอะไรสะเทือนนิดหน่อยมันก็จะร้องเลยนะครับ ตู้พวกนี้ เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ อ่า สมมติผมขอลองเคาะตรงนี้หน่อยนะครับ มันก็จะดังเลย เขย่าหน่อยนะฮะ นี่แล้วก็ปิดตรงนี้นะครับ มันก็จะหยุดดังนะครับผม